รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยรัฐทีวีภูมิใจนำเสนอ
โอ้ยนักสืบโอ้กินข้าวกินปลาแล้วหรือยังจ๊ะทำอะไรอยู่หรอ
อืมยังเลยเนี่ยดิหาข่าวเด็ดๆเผื่อมีเลขเด็ด <laughs> ไม่ใช่หาข่าวเด็ดๆอยู่เนี่ยได้เยอะแล้วเอามาฝากคุณผู้ชม
เอ้ยดีเลยนี่ก็ได้เวลาเข้ารายการแล้วแหละเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปฝากคุณผู้ชมกันดีกว่าไปสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อน
เอาเหรอ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ ธงไชยคำวิเศษพลอย พิมพ์รจิตเอื้อวงชัยพร้อมประจำการ
ในรายการสายลับบ้านทุ่งรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสืบเสาะเจาะข่าวทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้หากเรื่องไหนที่คุณผู้ชมอยากรู้เราจะตามไปสืบจนได้ความจริง
สายลับบ้านทุ่ง ใช่แล้วล่ะค่ะและในช่วงของสืบจากข่าวเราจะคัดสรรเอาข่าวจากทั่วทุกท้องถิ่นมาไว้ในช่วงนี้เลย
ครับ
และในช่วงของเหตุเกิดที่ภูธรไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลไหนชุมชนใดถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วแล้วก็เราจะส่งสายลับประจำรายการสายลับพันหน้าสายลับเก่งชวนผดุงลงไปสืบเสาะเจาะหาความจริงมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
โอ้ย ส่วนช่วงสืบเสด็จครับรับหน้าที่โดยผมเองนักสืบหน้าหยกโอ้โหหล่อืใช่ไหมล่ะหากที่ไหนมีเรื่องแปลกๆเด็ดๆชวนสงสัยพี่จะตามไปค้นหาความจริงมาให้คุณผู้ชม
อ ม และในตอนนี้เรื่องราวสนุกๆถูกรวบรวมไว้ให้สายลับบ้านทุ่งพร้อมปฏิบัติการแล้วค่ะ
ว่าแต่จะมีเรื่องราวไหนให้เราไปสืบกันบ้างในวันนี้ไปดูกันเลยครับ
ช่วงของเหตุเกิดที่ภูธร
ไปพบกับหมู่บ้านจักรยานล้อเดียว
และมาสืบกันต่อว่าทำไมพระพุทธรูปที่จังหวัดสุพรรณบุรีถึงเป็นสีชมพู
แล้วไปพบกับส้มตำอาบทรัพย์ที่แซ่บทั้งรสชาติและก็คนขาย
โอ้โหแต่ละเรื่องดูแล้วแซ่บจนอยากจะสืบแล้วล่ะค่ะพี่โอ้
โอ้โหแต่ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆยังมีเรื่องให้สืบกันอีกตลอดทั้งรายการเลยนะ
อืม
พี่เนี่ยไปเตรียมข่าวมาให้สืบกันเพียบเลยเมื่อกี้เพิ่งขนหนังสือพิมพ์ออกมาจากโรงพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
อืม
โอ้โหเรื่องเยอะมากๆทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยเอามารวมไว้ที่นี่หมดแล้ว
โอเค ค่ะ
แต่ว่าอย่ารอช้ากันดีกว่าเดี๋ยวไปตามสืบกันก่อนเลยในช่วงแรกของเรากับช่วงสืบจากข่าว
สืบจากข่าว
ช่วงสืบจากข่าว
ข่าวแรกที่พลอยเอามาฝากในวันนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับพี่โอมากๆเลยค่ะเพราะพักเนี้ยพี่โอดูจะอวบๆอ้วนๆบวมๆกินเยอะใช่ไหม
หืม โอ้โหทักอย่างนี้อย่าทักดีกว่าก็รู้แล้วรู้ตัวตอนนี้กำลังวัยกำลังเจริญเติบโตกินจุไปหน่อยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยพี่ก็พยายามลดอยู่นะอยากจะหาเวลาออกกำลังกายแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาอย่าว่าอะไรมากไม่ต้องพูดถึงออกกำลังกายขนาดเสื้อผ้ายังไม่มีเวลาซักเลยเนี่ยดูดิ ของพี่ก็ยังต้องกลับหน้า A หน้า B อยู่เลยเนี่ย
อีพี่โอไม่ยอมออกกำลังกายแถมยังไม่ยอมซักเสื้อผ้าอันนี้มันรูปแบบการใช้ชีวิตแบบไหนเนี่ยของผู้ชายซกมกปะเนี่ย
แล้วพี่ควรทำไงแก้ปัญหายังไงได้ไม่มีเวลาซักให้หน่อยดิ
อันนั้นมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องค่ะพี่โอการแก้ปัญหาที่ถูกต้องต้องไปฟังข่าวนี้เลยเพราะว่าเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่ต้องบอกเลยว่าได้ประโยชน์กันถึงสองเด้งและเหมาะกับพี่โอสุดๆเลยล่ะค่ะ
สองเด้งเหมาะกับพี่ด้วย
อืม
เออน่าลองน่าลองแล้วไงอะอะไรอะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
ใช่เลยล่ะ
งั้นไปสืบจากข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าจักรยานปั่นเครื่องซักผ้าของพี่ธานีอักษรคิดอายุ หกสิบห้า ปีช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ชาวจังหวัดระยองค่ะที่พี่เขาคิดไอเดียบรรเจิดนำจักรยานสองล้อมาต่อพ่วงใส่เครื่องซักผ้าที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
อืม
เวลาที่พี่เขาขี่จักรยานไปไหนมาไหนซื้อของหรือว่าทำธุระนะคะพี่โอก็จะปั่นจักรยานเครื่องซักผ้าไปด้วยพี่ธานีเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบประดิษฐ์สิ่งของต่างๆมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพอเจอถังซักผ้าที่ร้านของเก่าเห็นว่าถังนี้ดูแปลกๆดีโดยมีลักษณะเป็นทรงกลมครั้งแรกก็นำมาต่อกับจักรยานออกกำลังกายปั่นอยู่ที่บ้านค่ะ
ครับ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ซักเสร็จแล้วต่อมาเห็นว่าตัวเองต้องออกไปซื้ออะไหล่ข้างนอกบ้านบ่อยๆค่ะก็เลยนำถังเครื่องซักผ้ามาต่อกับจักรยานที่สามารถปั่นไปไหนได้เครื่องซักผ้าก็ยังทำงานได้ด้วย
อืม
พอกลับมาที่ร้านก็เปลี่ยนน้ำผงซักฟอกออกใส่น้ำดีเข้าไปล้างสองน้ำก็เอาไปตากแดดได้เครื่องซักผ้าจักรยานชิ้นนี้ใช้เงินลงทุนไม่มากนะพี่โอ
ครับ
ค่าถังสามร้อยบาทค่าจักรยานเก่าห้าร้อยบาท
อืม ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแต่นำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายทั้งออกกำลังกายแล้วก็ได้ซักผ้าไปในตัวด้วยนะคะแถมไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะพี่โอสุดยอดจริงๆ
ว้าว วู้
เป็นยังไงบ้างคะกับสิ่งประดิษฐ์ของพี่ธานีต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์เป็นสองเด้งเลยนะพี่โอทั้งได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ซักผ้าไปในตัวด้วย
อืม โอ้โหไอเดียพี่เขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้าพี่มีไว้สักเครื่องนะครับก็ได้ทั้งออกกำลังกายสุขภาพร่างกายพี่ก็แข็งแรงหุ่นดีแถมที่สำคัญเนี่ยเสื้อผ้าพี่ก็สะอาดขึ้นด้วย
อืม ดีใจด้วยนะพี่โอที่ไม่ต้องกลับ หน้า A หน้า B แล้วอะ
โอ้โหมองด้วยสายตางี้นี่คิดคิดคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าเนี่ยไอ้หน้า A หน้า B ที่พี่หมายถึงอะไม่ได้หมายถึงไอ้ตรงนี้พี่หมายถึงถุงเท้า
เอ้า เปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่าพี่โอมีเรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันบ้างเนี่ย
อ่ะมีแน่นอนคราวนี้เราไปดูข่าวน่ารักน่ารักเหมือนตัวพี่บ้างดีกว่า ขึ้นไปแอวเหนือเลยไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่พี่จะพาไปดูความน่ารักของลูกแกะภูเขาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
เฮ้ยลูกแกะภูเขานี่นะพลอยเคยได้ยินนะว่ามันไม่มีในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามต่างประเทศ
อืม โอ
มีด้วยเหร้อ
โอ้นี่ไม่ทราบข่าวเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่รู้เรื่องถ้าอยากเห็นขนาดนั้นเดี๋ยวพี่จะพาพลอยแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยไปสืบข่าวนี้พร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์เชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาสวนสัตว์ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่แกะภูเขาหรือแกะบาบารีจำนวนสองตัวที่เพิ่งเกิดภายในสวนจัดแสดงโดยทั้งสองตัวมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับทำให้ปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีแกะภูเขาอยู่ในความดูแลรวมทั้งสิ้นเก้าตัวสำหรับแกะภูเขาหรือว่าแกะบาบารีนั้นก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบภูเขาสูงชันและทะเลทรายในทวีปแอฟริกาตอนเหนือนิสัยตามธรรมชาติของมันก็ชอบอยู่ตามลำพังหรือเป็นฝูงเล็กๆมีสีขนออกน้ำตาลเพื่อใช้ในการพรางตัวให้กลมกลืนกับทรายและก็หินเพื่อหลบภัยจากศัตรูสามารถปีนป่ายภูเขาสูงชันกินหญ้าต้นไม้ใบไม้เปลือกไม้เป็นอาหารครับ หากนักท่องเที่ยวสนใจก็สามารถเข้าชมความน่ารักของเจ้าแกะภูเขาได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกวันตอนนี้นักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าชมกันได้แล้วนะครับยินดีด้วยครับ
ตอนนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ดีใจนะครับ ที่ตอนนี้แกะภูเขาของเรา เกิดลูกออกมาสองตัวนะครับ ซึ่งเรียกว่าแกะบาบิลีนะครับ มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่ไม่มีไม่ใช่ว่ามีแพนด้าอย่างเดียวนะครับ จะมีพวกแกะงัวแดง และอื่นๆอีกมากมายครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะพลอยเจ้าแกะภูเขาของพี่เนี่ยน่ารักไหมล่ะเนี่ยยิ่งดูใกล้ๆนะยิ่งน่ารักมากเลยพี่ไปส่องมาแล้ว
อืมน่ารักสิคะพี่โอต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่ได้เปิดบ้านต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างลูกแกะภูเขาหรือว่าลูกแกะบาบารีทั้งสองตัว
แหมพลอยอันนี้เนี่ยว่าเป็นข่าวที่เจ๋งแล้วนะแต่ยังมีข่าวที่เจ๋งกว่านี้อีกครับ
เฮ้ยเจ๋งกว่านี้อีกเหรอ
มี
เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โหน้องคนนี้นะครับชื่อน้องไอซ์มีอายุเพียงแค่แปดขวบอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแต่ว่าน้องเขาเนี่ยมีจิตใจที่จะเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
เฮ้ยจริงดิพี่โอ้น้องเขาแปดขวบจะช่วยยังไงช่วยลักษณะไหนจะยกคนป่วยได้เหรอคะแล้วเขารู้วิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องหรือเปล่าคะพี่อ้อ
ใจเย็นใจเย็น
น่าสงสัยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพอก่อนพักก่อนเรื่องนี้นะพี่มีผู้รู้มาเล่าให้ฟังท่านเนี่ยสามารถให้คำตอบพลอยได้ทุกอย่างเลยแล้วท่านก็คือผู้บัญชาการสายลับบ้านทุ่งของเรานี่เอง
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะงั้นเราไปพบกับบก.ธงชัย ณ นครกันเลยค่ะ
ได้ครับ นักสืบโอ้กับน้องพลอยที่เอาเรื่องดีๆมาให้อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เรื่องของน้องไอซ์เนี่ย ซึ่งเป็นเด็กที่มีจิตอาสาเนี่ย เรื่องราวก็มีอยู่ว่า คุณพ่อของน้องไอซ์คือคุณวสันต์นะครับ ซึ่งทำการทำงานอยู่ที่ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาร่วม ในการเป็นอาสาสมัครกู้ภัย ออกปฏิบัติการ ช่วยเหลือ ชาวบ้านช่วยเหลือสาธารณกุศลต่างๆแล้วก็ พอมีลูก คือน้องไอซ์ พอลูกเริ่ม เดินได้ก็พาไปร่วมงานด้วยจน น้องไอซ์เนี่ยโตขึ้นที่จะ รู้เดียงสาตั้งแต่ห้าขวบไปจนถึงปัจจุบันแปดขวบเนี่ยนะครับก็ได้เข้าร่วมนะครับ เป็นอาสาสมัครรุ่นจิ๋ว นะครับ ช่วยเหลือ กิจการกู้ภัยทั้งหลายในส่วนที่พึงจะกระทำได้นะครับเป็นการสร้างจิตอาสาให้แก่เด็กที่ดีงามประโยชน์ของการใช้เด็กที่เด็กที่มีจิตอาสาเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าเด็กเด็กๆเนี่ยจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าหากต่อไปเนี่ยระบบเกี่ยวกับงาน กู้ภัยงานอะไรมี ศูนย์ข้อมูลมีระบบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย เด็กแปดขวบสิบขวบนี่แหละสามารถที่จะเข้าถึงได้ และอีกอย่างหนึ่งงานบางประเภทเนี่ย ให้เด็กๆไปช่วยเหลือก็จะเป็นความดีงามความน่ารัก และก็เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับเด็กๆ
ก็เมื่อก่อนพวกผมก็ทำกันสองคนกับแฟนนะครับ แล้วไม่มีใครเลี้ยงน้องกันเลยครับ พวกผมก็เลยเอาน้องไปด้วย ทีนี้น้องก็เห็นเห็นเราทำน้องก็เลยซึมซับ ก็เลยอยากทำบ้าง ก็เลยขอพวกผมทำครับ ก็ช่วยหยิบของหยิบอุปกรณ์ ช่วยเหลือปฐมพยาบาลได้ ก็ดามแข้งดามขาทำแผลเปิดอะไรพวกนี้ครับทำได้ เสาร์อาทิตย์ไปแจกของตรงนั้นตรงนี้ เก็บตังค์ออมตังค์ไว้ซื้อเสื้อผ้าซื้อผ้าห่มไปแจกอะไรเงี้ยครับ คือให้น้องรู้จักแบ่งปัน
เห็นพ่อทำก็เลย อยากมาทำ แล้วก็ไปไปมาผมก็ชอบ
ภูมิใจไหมที่ได้เป็นกู้ภัย
ภูมิใจครับ
เพราะ
ที่ได้ช่วยเหลือ
สิ่งที่ต้องคำนึงอยู่อย่างหนึ่งว่า เด็กๆที่ไปร่วมเนี่ย ต้องยอมรับความจริงว่า วุฒิภาวะของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ บรรลุถึงขนาดเท่าผู้ใหญ่ที่จะมี รู้ความควรไม่ควรอะไรทุกอย่างการระมัดระวังความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น ในการออกปฏิบัติการเนี่ย ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำในทีม ก็จะต้อง คอยระมัดระวังและก็ดูแลเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าในการปฏิบัติการ หลายจุดหลายพื้นที่อย่างเช่นการไปกู้ภัยจากอุบัติเหตุบนท้องถนนทุกๆอย่างเหล่านี้เนี่ย เป็นความจำเป็นไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเสมือนว่า ผ่านเหตุการณ์มาแล้วฝึกมาแล้ว ปล่อยเดี่ยวปล่อยแบบกู้ภัยคนหนึ่งอาอาสาสมัครคนหนึ่งเท่าเทียมของผู้ใหญ่ไม่ใช่ จะต้องมีคนคอยสอดส่องดูแลและให้คำแนะนำ การมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จูงใจให้เขาศรัทธาในชีวิตศรัทธาใน การเสียสละเพื่อสังคม และจะเป็นตัวนำนะในการชักชวนในการขยายผล ให้สังคมเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่นิ่งดูดายนะครับ
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุแค่ แปด ขวบเนี่ย จะมีความสามารถช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มีหัวใจที่ทำงานจิตสาธารณะได้เทียบเท่าผู้ใหญ่ขนาดนี้ ต้องขอชื่นชมน้องเขามาก ๆ เลย ถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยทำไม่ได้นะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะพี่โอจริงๆแล้วน้องเขาอายุแปดขวบเนี่ยถ้าคิดถึงว่าเป็นเราตอนนั้นอะแปดขวบเราทำอะไรกันอยู่คะโดดหนังยางเป่ากบ
อืม อืม
มาเก็บ
<chuckles> หลาย ๆ อย่างอะนะเออ
จริงๆแต่ว่าน้องเขาเนี่ยมีจิตอาสาในการช่วยเหลือคนด้วยการปฐมพยาบาลในรูปแบบต่างๆต้องบอกว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยน่าประทับใจจริงๆค่ะสายลับบ้านทุ่งของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์สู้ต่อไปนะคะพี่พลอยขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอกดไลค์แบบรัวๆๆเลย
ครับ อืม โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ ปล่อยให้น้องพลอยเนี่ยเขาปลื้มน้องไอซ์กันไปก่อนเลยกันครับ ช่วงหน้าเนี่ยเราต้องมาติดตามกันว่าจะมีเหตุเกิดที่ภูธรไหนและจะเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับ กลับมาติดตามในช่วงหน้าเลยสายลับบ้านทุ่งครับ